กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณพ่อสมอาจค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อสมอาจนี่นุชน้อยก็งวดที่แล้วพลาดความฝันของเพิ่นไปค่ะก็เข้าบนล่างค่ะท่านผู้ชม งวดนี้นุชน้อยบ่พลาดค่ะท่านผู้ชมบ่พลาดที่สิไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมอาจมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมอาจนี่ สิเป็นแบบใด สิเป็นไปเป็นมาจั่งใด เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อสมอาจพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กับสวัสดีค่ะ คุณพ่อสมอาจค่ะ
อ่าหวัดดีอยู่ดีมีแรงเอออยู่
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
อยู่ดีมีแรง
สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ดีมีแรง
ค่ะ ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมอาจเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็พลาดความฝันของคุณพ่อไปเนาะก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณพ่อนี่ฝันเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมงวดนี้บ่พลาดค่ะ
ทั้งล่างทั้งบนแนวงวดมังหัน
ค่ะงวดนี้บ่พลาดค่ะท่านผู้ชมก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตาม
เออแต่ว่าก็ไปตีเอานั่นละ
เรื่องราวความฝันของคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อฝันว่าจั่งใดบอกให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ฝันเนี่ยก็หมู่พวกมาส่วนไปเล่นดนตรี
ค่ะ
ไปงานแสดงเขา ไปเล่นหมู่พวกก็หลาย
ค่ะ
แต่ว่านี่แหละก็เล่นดนตรีแล้วก็ไปบาดก็จะไม่ไปจังไหนออกทงไร่ทงนาไป
ค่ะ
น้ำป่าน้ำดง ไปแล้วบังเอิญไปไปง้อยอยู่หน้าผาพุ่นบาดเนี่ย
อืม
อืม
พอล่ำปลาล่าฝันไปก็เป็นเรื่องเป็นราวไปไปง้อยอยู่หน้าผาหินบักใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ภูเขาบักใหญ่
ค่ะ
ไปง้อยหินมันปงออกมา
ยื่นออกไป
ยื่นออกไปเป็น
อ๋อ ค่ะ
รูๆออกไปเป็นเป็นง่อยเป็นบ่ายเจ้าก็เป็นง่อยอยู่หันจะไปแต่ย่ามใดในฝันก็ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สิข้านเข้ามาก็บ่หันข้านเข้ามาบาดยามมันตก
ค่ะ
ค่ะ
เตียงไปเตียงมาบัดหินบัดขาด
อ๋อค่ะ
ห่วยตกลงไปเหมือนมันให้มีน้ำแม่น้ำบักใหญ่
ค่ะ
ลอยวี่วี่ห้องว่าซั่นห้องจนเจ้าของหูเมื่อ
อ๋อคุณพ่อก็จนได้ตกลงน้ำ
อืม
เออตกลงหอดน้ำเจ้าของก็จนหูเมื่อมันห้องหลายมันตกใจ
อื
ไหล
ม
ไหลบ่คุณพ่อ
ไหลเออ
อื
ลักษณะเออ
ค่ะ
ม
ห้องห้องจนเจ้าของหูเมื่อ
ค่ะ
แต่ว่าหางแค่มันห้องออกบ่ออกแต่ว่ามันห้องในความฝันนั่น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
มันตกใจแล้วจนเจ้าของหูเมื่อขึ้นมานั่งว่ามันฝันเนี่ยเป็นร่างดีหรือบ่ดีเนาะฝันเนี่ยว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อนี่ไปกับไผไป
ตอนอยู่หิงนหินไปผู้เดียว
อยู่เหว ไปคนเดียวเนาะ
ไปผู้เดียวมันอยู่ผู้เดียว
อืม
ค่ะ
เพราะว่าหนีจากหมู่หมู่เด่นดนตรีหมอร้องหมอลำแล้วหนีไปบัดบัดไปผู้เดียวเดียดอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
จักไปจั่งใดมาจั่งใด
จักไปจังไหนบางคันจิตีเป็นเลขก็สิว่าบ่ว่าหกบ่มันหกมันเหีย
ค่ะ
มันหกจากหน้าผาแต่มัน
อืม
เนาะค่ะ
หกมันเหียก็สิบ่ว่าหกอยู่
หกมันหก มันเหี่ย มันตกลง
ค่ะมัน
มัน
ไป
มันตก
ตกมันตกล่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เออจนฮอดพื้นจนฮอดน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำมันก็สิบ่ว่าหนึ่งว่าสองอยู่บ่น้ำก็ดี
ค่ะ
มีเท่านี้แหล้วฝันก็ดี
น้ำหนึ่งบ่คุณพ่อ
ก็สิตีไปจั่งซั้นแหล้วบ่หนึ่งกับสองเนี่ยน้ำแม่นตีเป็นหนึ่ง
ค่ะ
แต่คำว่าหกนี่มันต้องเป็นหกล่ะ
ค่ะ
มันหกจากหน้าผาจากภูจากเขา
หกหนึ่งหกสองสิบ่คะคุณ
ค่ะ
สิจั่งซั้นตัวหกหนึ่งหกสองนั่นติ
พ่อ
ค่ะ
แต่เป็นว่าสิตีเป็นเลข
ค่ะ
ถ้าสิจับเลขลองเบิ่งที่ท่านผู้ชมพวกแฟนเลขคอหวยทั้งคน
ค่ะ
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 แต่ว่าคุณพ่อนี่ตกไป
ลองเบิ่ง
คุณพ่อได้ลอยน้ำบ่ค่ะ
มันหูเมื่อก่อนบ่ได้ลอยตกอยู่ฮอดน้ำแต่ว่ามันบ่ฝันนี่มันก็บ่ได้ลอยมันหูเมื่อก่อน
แต่ว่าคุณพ่อรู้เมื่อก่อน
เออมันตกลงสิฮอดน้ำพุ่นล่ะ
ค่ะ
ในความฝันน่ะตอนตกนี่ก็ร้อง
ฮ้องลงเลยแหล้วฮ้องโอ๊ยลงเลยจั่งซี้ล่ะ
อื ม อ๋อค่ะ
ร้องจนฮอดน้ำ
ฮ้องฮ้องจนตกลงฮอดน้ำพุ่นติล่ะ
ก็สะเดิดตื่น
เออจนหูเมื่อ
ค่ะ ก็ฝัน
ใครแน่มันมีน้ำรองรับจนคิดว่ากูตายแล้วจนได้ว่าบ่ได้ในฝันนั่น
อืม ในความฝันก็คิดว่าแต่เจ้าของสิ
ค่ะ
เออคิดว่าเจ้าของสิตายในฝันตายคักว่า
ตาย ค่ะ ค่ะ
บังเอิญมันตกลงฮอดน้ำบัดได้หูเมื่อ
ตื่นขึ้นมาก็ยังเมื่อยอยู่
อืม
หัวยังเมื่อยนั่นแหล้ว
เนาะค่ะคุณ
ค่ะ
จนได้ลุกขึ้นมานั่งสมาธิ
ค่ะ
อืม
จักไปยืนอยู่หั้นได้จั่งใดก็บ่รู้
จักไปจั่งใดจักไปแต่ยามใดอืมแต่ว่ามันหักไปบังเอิญอยู่หน้าผาหั่นติล่ะ
อืม
ค่ะ
หินนี่ยื่นออกมาใหญ่บ่คะคุณพ่อ
หินใหญ่แล้วกอดผิดที่หินนั่นยื่นออกไป
อืม
ยื่นออกจากหน้าผาออกไปนั่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็จักอิหยังดลจิตดลใจให้ฝันแล้วก็ไปยืนอยู่หั้น
เออสิคลานเข้ามาก็บ่คลานเข้ามาบ่ได้บาดเนี่ย
ค่ะ
มันอุ้มใหญ่มันกอดบ่หุ้มสิมาก็ย้านมันตกตีงไปมาหินแบบผ้าขาดลงเนี่ยว่ะ
ค่ะ แต่ว่าไปเล่นดนตรีนี่กับหมู่หลายหลายคนเนาะค่ะ
กับหมู่หลายคนอยู่
แต่ว่าก็แยกออกจากหมู่
เออแยกออกจากหมู่ไป
อืม ก็ไปคนเดียว
เรียนแล้วบัดเออเรียนกันแล้วบัดแยกออกจากหมู่ไปจะบังเอิญแต่จะค่อยว่าไปออกจากหมู่ได้นั่นในฝันก็ดี
ค่ะ
แยกออกจากหมู่ก็บ่แม่นสิมาเรือนมาซานบ่แม่นเนาะค่ะคุณพ่อ
บ่บัดไปเรื่อยๆน้ำทงไร่ทงนาน้ำป่าน้ำดงไปติล่ะว่าน้ำห้วยน้ำหนองน้ำหน้าผาหินน้ำดงนั่นน้ำป่านั่น
อืม
จนได้ไปอยู่หน้าผานั่นติล่ะ
ฝันผ่าไร่ผ่านาผ่าป่าผ่าดงจนไปฮอดหน้าผาเนาะค่ะคุณพ่อ
จะไปไสจะค่อยได้ไปอยู่ เออ เออจนได้ไปฮอดผาหินตัวนั้นติล่ะภูเขาบักใหญ่
ค่ะ
จักเป็นผาไสก็บ่รู้ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่สถานที่นั่นบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นมาก่อนเลย
บ่เคยเห็นมาก่อน้
โอ
ทั้งลุ่มน่ะลักษณะเป็นน้ำทะเลอยู่ทั้งลุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
น่ะแม่น้ำบักใหญ่รองรับอยู่หั่น
แต่ว่าก็ไคแหน่มันบ่ได้ตกใส่พื้นดิน
ค่ะ
บ่บ่ได้ตกใส่พื้นดินบ่ได้ตกใส่หยังตกใส่น้ำจบเจียอยู่มันบ่ตาย
นี่ล่ะเนาะ ค่ะ น้ำนี่ก็หนึ่งอยู่แล้วล่ะล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็คิดว่าจั่งซั้นติเขาสิตีเป็นเลขเป็นหวย
ค่ะ
ค่ะ
เออพวกแฟนคอเลขคอหวยทุกคนก็ลองเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ
อันสิเข้าบ่ตามแต่ผู้ฝันนี่คิดใส่หกสอง
อื
หก
เพราะว่า
ม
สอง
ในอายุเจ้าของอายุหกสิบสองปี
อื
อ๋อค่ะๆ
อ๋อค่ะ
มก็ตรงกันพอดีเนาะค่ะคุณพ่อ
เออคิดว่ามันจั่งซั้นตัวมันบ่ติดมันบ่มันบ่บอกเป็นเลขมัน
เพราะว่าก็ฝันเห็นเจ้าของนำเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นเจ้าของตก
เออ เออ
ก็สิบ่หนีจากนี้ดอก
เพราะว่ามันบ่ได้บอกเป็นตัวเลขมันฝันให้บ่ายให้ปริศนาเอา
ค่ะ
ค่ะ
บัง ๆ ไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
บังไว้อ่าก็คืองวดที่ผ่านมาบางหันเด้ล่ะก็ฝันว่าได้จุดบั้งไฟ
ค่ะ
อืม
บั้งไฟก็ตีเป็นหนึ่งมาก็ว่าสี่สี่
อื
ค่ะ
เออหนึ่งสี่สี่บัดออกสี่สี่เลขล่าง
ม ค่ะ
ค่ะ
มื้อโค้งสุดท้ายก็มาฝันอีกฝันว่าได้สาวฝรั่งนั่นเด้ล่ะจนได้นี่กันพุ่นล่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มาตีว่าผู้สาวเป็นสี่ สี่ห้าสี่หกเท่านั้นแล้วว่ามันได้ร่วมเรียงเคียงหมอนกันอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เข้าอีหลีล่ะ
งวดที่ผ่านมาก็เทิงล่างเทิงบนเนาะค่ะ
ทั้งล่างทั้งบน แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่างวดเดี๋ยวบ่ฮู้คือกันบาดนี้
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ
เออทดลองเบิ่ง เออ
ค่ะก็เดี๋ยวสิมาติดตามโค้งสุดท้ายของคุณพ่ออีกรอบหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมก็
พุ่นล่ะโค้งสุดท้ายจั่งมาอีก
ค่ะฝากท่านผู้ชมนี่พิจารณาความฝันของคุณพ่อถ้าท่านผู้ชมแปลได้ตัวใด แปลเป็นตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนำแหน่เด้อค่ะ
อา
เพื่อเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมผู้อื่นค่ะ
อือผู้เคยแปลแปลเบิ่งฝันลักษณะตกหน้าผาเนี่ย
ค่ะ
มันหกเออบ่ว่ามันหกมันเหี่ยมันหล่นบ่หกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
อ่าโชคหมานทุกค
ขอบคุณค่
ะ
น
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม
ะ
มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมอาจเนาะค่ะ คุณพ่อสมอาจนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนุชน้อยก็บ่ได้ไปติดตามความฝันของคุณพ่อสมอาจเนาะค่ะก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณพ่อสมอาจนี่บนล่างแตกค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เลยบ่พลาดค่ะบ่พลาดที่สิไปติดตาม เรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมอาจมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปก็ได้เรื่องราวความฝันของคุณพ่อสมอาจมาค่ะ คุณพ่อเพิ่นฝันว่าได้ไปเล่นดนตรีกับหมู่กับพวกค่ะ ไปแล้วคุณพ่อสมอาจเพิ่นก็แยกค่ะ แยกออกจากหมู่ผัดไปนำทุ่งไร่ทุ่งนานำป่านำเขาค่ะ ไปฮอดบาดนี้ ไปฮอดหน้าผาค่ะท่านผู้ชม ยืนอยู่โขดหินอยู่หน้าผาเพิ่นว่าค่ะสิคลานหลบมาก็ย้านเจ้าของตกค่ะ ยืนไปยืนมาค่ะ หินตัวนั้นนั่นพาคุณพ่อสมอาจตกลงค่ะท่านผู้ชม ตกเหวค่ะ ตกเหวตกหน้าผาค่ะท่านผู้ชม ตกลงไปคุณพ่อสมอาจนี่ก็ร้องค่ะ ในความฝันร้องบาดนี้ทางใต้นี่ก็เป็นน้ำค่ะ เป็นน้ำ เป็นน้ำคุณพ่อสมอาจเพิ่นก็ว่าเพิ่นตกฮอดน้ำเพิ่นก็สะเดิดตื่นค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าเพิ่นตื่นตกใจตื่นร้องจนตื่นค่ะ ความฝันเพิ่นฝันแต่ย้านว่าเจ้าของนี่สิตายแท้ๆล่ะค่ะเพิ่นว่า คุณพ่อสมอาจเพิ่นก็เลยให้แนวทางตัวเลขความฝันของเพิ่นมาเนาะค่ะ เพิ่นให้มาหกหนึ่งหกสองค่ะคุณอายุของคุณพ่อสมอาจนี่ก็หกสิบสองปีก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อสมอาจงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปังกับความฝันของคุณพ่อสมอาจกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้ไปติดตาม แนวทางความฝันดีๆเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ